กราบสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่คน
สวัสดี สบายดี ภาษาลาวสบายดี มื้อนี้เราสิมาหยัง มากินหยัง
มื้อนี้เราสิมากิน
กินอั่วกบสู่
อั่วกบตัวบักใหญ่
มี กบตัวใหญ่
ตัวนี้อาจสิผิดแผนไปหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
พุงแตก
เนื่องจากพุงแตกแล้วก็เอาขามันมายัดไส้ยัดในไส้
อั่วกบ
แต่ก็แซ่บคือเก่า
กีนโชว์
มื้อนี้อาจสิมาเดิกแหน่จักหน่อย กระเทียม มื้อนี้อาจสิมาเดิกแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องฝั่งไทยเด้อนำเด้อพี่น้องเด้อ มามามากินข้าวแลงนำกัน สิเป็นตำบักถั่วพี่น้อง ตำบักถั่ว แล้วก็จะเป็นอั่วกบโตใจ ตัวซอฟ้ามือ เอาขาขอเลย ผักกาดผักแกงมันสิมีแค่ผักกรอบอย่างเดียวนะพี่น้องเด้อ
แซ่บนะ
ครับ
ถ้าขายกบเทาเนาะมันเนี่ย คักนะ
ก็ซ้ำไปก็สามารถจากตลาดพี่น้องเอ้ย คำพอดี
ตลาดอยู่ไกล
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ มีไข่ด้วยพี่น้อง อู้อายทวนทวน เฮ็ดอั่วใส่ไข่นำ หอมกลิ่นที่ไข่แห้ง เครื่องเทศ ไข่แตกเนี่ย อบหม้ออบแรงดันยันมาสุก โจ๊กไปจังซี่ เป็น
60 ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งเลย ไข่เน้นๆเต็มๆ นี่ก็บ่เคยเฮ็ดคือกัน บ่เคยเฮ็ดอั่วกบดอก เคยกินแต่ยังน้อยพู้น พ่อแม่เฮ็ดให้กินแต่ยังน้อย คิดฮอดพ่อฮอดแม่ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่ง คือตำบักถั่ว
แซ่บบ่
ก็บ่นัวนะ
มันฮ้อน
มันบ่นัวคือที่มันเป็นแบบ
เฮาอบเด้ น้ำมันจะลงข้างล่าง
กบใหญ่แฮง
ลงควัน เบิ่งหยัง
เบิ่งไมค์ มันยังเชื่อมต่ออยู่บ่
<laughs>
คิดหยังน่ะ หือ
บ่ได้คิดนะ
ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้อง มันบ่เหลือ เฮ็ดคลิปไล่ตามความฝันพี่น้อง มากลับเมืออยู่ลาว จั่งสิบ่ได้เป็นลูกน้องเขา ค่าแฮงอยู่ลาวถืกหลาย บ่กุ้มกินพี่น้อง
บ่
ต้องหารายได้เสริม ผักก็กรอบกรอบ นัวบ่ใส่เต้
บ่คือกบบ้านเฮาเนาะ
มีตับอะ
กระดูกมันจะแข็ง
ตับ
มันนานบ่ น่าจะเป็นกบหลายปีแล้วเนาะ อ๋อ
กบเขาเลี้ยงมันก็บ่คือกบนาบ้านเฮา แม่น หยาบคักพี่น้อง สองโตโล
ความใหญ่อะ แซ่บเนาะ
เริ่มเผ็ดแฮง
เขาได้ขาแล้ว
ขาโต้ย
ตอนยังน้อยอ่ะ แม่จะเอาขาอะไรให้ <laughs>
ต้องเลือกเอาที่ชิ้นหลายๆ
อืม มีแต่ขา ตับ ไข่ <laughs> เคยกินกบเลย
มีไข่หลาย
อืม พอฝนตกเลยมันฤดูมัน
แม่นฤดูฝนตก
แต่บ่เห็นเขาขายอีกเนาะ
น่าสิบ่ได้ขายเพราะมันแพง
อืม
กบนาก็เห็นนะอาหารอีสาน
บอก
แม่นเขาไว้อยู่พื้น
อ๋อ
แต่บ่รู้ว่าโลเท่าใด
กบนาเลย
แม่น
อ้าวเห็นอยู่ไสคือบ่เห็น
ซื้อกบในห้างแล้วยังเห็น
บอก
เฮาบ่แนมหลุม
อ้าวซื้อของบ่ถามเขาบ่ แม่นบ่
บางทั่วบางห้างก็ 20บางห้างก็ 10
มันอาจจะต่างกันคนละเกรดไง
บ่เกี่ยว บางห้าง
ถ้าขายแพงแสดงว่าเขารับมาอีกที่หนึ่งตัว
น่าจะใช่
ใช่